ปลาทีไรกูไม่เคยมีตัวเลย
ไม่จะไปโดน
มีแต่ตัวของอื่น
เปิดเปิดโดนน้ำออกต้องออกตั้งกันไป
เฮ้ย หายไปหายของแล้ว
เออ
เอาป่าเลย
อืมดูดิ
เดี๋ยวขึ้น
จะได้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวร้อนไง
ผมก็เรื่องดูยังไม่เห็นมาเลย หากูแข็ง
ไอ้ที่หลุดที่ขายคันแข็งทั้งนั้นเลยนะ
มึงไงที่ไหนมึงจับเบา
ผมวัดเอาเบาเอง
กินทำไมบอกกูเองนะถ่านไปวัดแล้วนะ
ไม่ติดหรอก
ติดเปล่า
มันจะติด
ขึ้นมาเลย
ประมาณนี้
แต่วันนี้ไม่เห็นตัวเลย
โอ้ยร้อนไป
แดดร้อนที่ไหน
ไปไหนอะ
เตรียมเลยสัน ขึ้นมาก็สาวซะ
เดี๋ยวปะ
ผมไม่อยู่ที่ไหนนะอยู่นี่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเท่าไหร่วะ
ไปแก เขาวิ่งวะ
ฮะ
ไม่ต้องเขาวิ่งหรอวะ
เบอร์หก
อีกแล้วเหรอ แล้วชอบจังเลยตัวเล็กๆเนี่ย
สายว่ะ เรื่องตะลองสายว่ะ
โอ้ใส่ว่ะ วางไป
หลังมาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ในเฟรมด้วยนะครับ
เฮ้ยมันไม่
ไม่โผล่
โอ้ยโอ้เฮ้ย
ขึ้นยัง
เฮ้ยโอ้ยยิ้มหลบหลบ เฮ้ย ธรรมดา
เอางั้นไปไหน
นะ
ถามหมดแล้ว
ไปไหน
เดี๋ยวก็เหนื่อยแล้วนานแล้วสองนาทีแล้ว
ต่อดีนะ
จะสามแล้ว
เดี๋ยวสักอยู่สิบห้านาที อะไรเลยคนอ่ะ
มันดูดแค่แล้ว โอ้
อยู่อยู่แล้วเปิดอ่อนขนาดนั้น
มันก็ไม่ออนเท่าไหร่นะเนี่ย
พวกมันตามมา
น่าจะเป็นลูกมัน ตามแม่มา
มันจะออกไหม
แรงหมดแล้ว
หมดหมดคอน
ร้อนที่ผายนะ
ก็มันไม่มา แต่โบบอกเบาๆเบาๆเบาๆเล่นตะก้อนเล่นตะก้อน
ไม่ดูง่ายๆแล้ว
งับตะก้อนนะ
โตไม่ชอบ
เชื่อเฮ้ย
อย่างนั้นอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ใหญ่กว่า
ไม่ใช่อีกตัวนี้ตัวนั้นน่ะอย่างนี้เลย
ไม่ไม่ไม่
อ๋ออย่างนี้เลย ตัดยังไม่มา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตาเลยปึ๊ดเลยอ่ะ เดี๋ยวพูดอย่างนั้น เฮ้ยหายจะหายเหนื่อยเนี่ย เดี๋ยวให้ปลาขึ้นก่อนนะค่อยเรียกลงมา เอาไหวครับ
ไหวใหญ่ อย่านะอย่าโลดนะ ร้องเลยนะ
มันหลุดไปหลายตัวแล้วนะ ผมคือรอบไปหลุดไปสาม ได้สามดูครับตัวกับเพี้ยทั้งนั้นเลยเฮ้ยใหญ่หลุด
เห็นแล้ว
ปลาอะไรเลย
ไหว
นี่เตรียมเสื้อแกมหมอนมาเล่นตั้งแต่เมื่อคืน
<laughs> ครับ
สองคืนเลย
คืนเดียวครับเพราะว่ากลับไปแล้วกลับไปแล้วมาใหม่
แต่คืนก่อนนอนตรงโน้นไง คืนก่อนนอนตรงโน้น
ผมคืนดิ
สองคืนเลยนะ
กลับไปแล้วมาใหม่
นอนเนี่ย
อาบน้ำมาใหม่แสดงว่าจำรถได้เลยนี่
นะเห็นไอ้นั่นมาทำงานเนี่ยรถ ไอ้ในกระโจมไอ้นั่นนอนอยู่นั้นน่ะ
อ๋อเมื่อวานนี่
เออเมื่อวานเนี้ย มาสองคืนเนี่ย
เฮ้ยเอาแล้วขึ้นแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
สบายสบาย
แต่ทั้งคืนน่ะ
ได้ได้ได้ตัวเล็กครับ ตัวใหญ่หลุด
<laughs> เฮ้ยหกนาทีแล้วนะไงเนี่ยไม่ยอมทีไงวะ
อย่างนี้นะนอนยังไม่วัดได้เนี่ยมันตัวตัวน่ะ
ไม่อยู่ที่ปาก
กินกินกินลึกป่ะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
เฮ้ยลึก ลึกลึกลึก
รู้ไหมว่าไอ้ท่านนี่ยังจะตักได้ไหมเนี่ย ไอ้ท่าน
เออ
ได้ไหม
ปลามันอ้วน
อืม กินตะกร้อ
ผมว่าเจ็ดโลกว่าเนี่ย
หรือต้องรับร้อนอีก
เจ็ดโลขึ้น
ดูเดี๋ยวเบ็ดตัวนิดเดียว ติดมุมปาก สองตัวครับ
สุดยอดอ่ะ ปลาขาวเราเท่